นายกกันเทศก็ได้กล่าวคำถวายครับ
พร้อมแล้วจะได้กล่าวคำถวาย จตุปัจจัยผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้วายชนคือพ่อจรูญ พรทั้งสี่พร้อมกันเจ้าค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต มังสกุลจีวรานิจตุปัจจยานิ สัพปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามา สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มังสกุลจีวรานิจตุปัจจยานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเทวา มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังกาลกตานัง เอกตัง หิตายาสุขายา ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้ามังสกุลจีวรปัจจัยไทยธรรมพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ ขอท่านพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสกุลจีวรปัจจัยไทยธรรมพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว คุณพ่อจรูญ พรทั้งสี่หากดวงวิญญาณของท่านได้รับความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากดวงวิญญาณของท่านได้รับความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
ครับชุดแรกก็ถวายกัณฑ์เทศน์หนึ่งกัณฑ์นะครับพร้อมด้วยปัจจัยนะครับหนึ่งวัดครับ ก็ถวายทีละชุดละชุดนะครับ ปัจจัยตามไปครับปัจจัยตามไป จะได้ประเคนพร้อมกัน
จับไปกันปูนึงมันขึ้นมา นิมนต์นิมนต์ ไหนกลบอยู่ไหนโอ้ย ออกมา
แล้วก็ขอบคุณทีมงานเกษตรหมู่บ้านเกษตรอำเภอ นะครับทีมงานอปพร นะครับ วันนี้ท่านได้มาร่วม แสดงความไว้อาลัยและก็ร่วม กันทำการอุทิศสิ้นเพลิง นะครับในครั้งนี้ ทางเจ้าภาพนะครับไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะตอบแทน ในความดีสิ่งอันสูงยิ่งของท่านนะครับนอกจาก กราบขอบพระคุณในโอกาสนี้นะครับ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับในการดูแลต้อนรับไม่ทั่วถึง ขาดตกบกพร่องประการใด ทางเจ้าภาพก็กราบประทานอภัยนะครับ เพราะการให้อภัยของท่านก็คือเป็นบุญกุศลที่จะน้อมนำ หนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจรูญ พรทั้งสี่ ไปสู่ยัง โลกสัมปรายภพในเบื้องหน้าครับ
เสาร์นี้ ไม่ได้ไป
ไปไหน
ฝาง
อ๋อ
เกิดเท่าไหร่ ตายเท่านั้นครับท่านว่า
อร่อยมากหนูซื้อมาแล้วรอบนึงสุดยอดเลย
เหรอ
ตั้งแต่กินมา
เร็วหรือช้า
ตอนนี้แหละ
ชีวาวาย ตายเป็นผี หนุ่มก็ตาย แก่ก็ตาย วายชีวี
2,000นี่ซื้อมากินทั้งหมู่บ้านเหรอ
ไพร่เศรษฐ
ลูกหีนึ่งอะ500
ต่างก็
ฮะ
2,000ก็ได้ 4 โล 4 ลูก
ล้วนลงด้วยกัน
หนูกินคนเดียวก็หมดหรอก
ฉะนั้นจงสังวร
2,000กินทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
ก่อนที่
ลูกละ500
ช่วยสังคม ให้มากๆออกจากเขา หากชีวิตจบลงวันใด เขาจะได้ช่วยจัดการ
มอสมองกล้องหน่อย มอสอ่ะบอก
ใช้แอปอะไรนะคะ แอปประมาณหาแอปนะคะ ไม่ถูกค่ะ บอกจะไปสวนทุเรียนอ่ะ2,000จะกินทั้งหมู่บ้านเลยโอ้โห2,000เลย3 ลูก
ไปยืนอยู่ข้างๆกันนะ ลบไปหน่อยเดี๋ยวมันจะมอง คือตรงนั้น อยู่ตรงนี้ดีกว่าเวลาจะได้ยืนทานได้แม่วัน
กลับหลังหันกลับหลังหัน ว้าววาบเลย ว้าววาบเลยแดด แดดนี่เลยว้าววาบเลย
อืม
ว้าววาบเลยแดด
เมฆมาบังให้หน่อยหนึ่ง
บอกอบตเนี่ยไปรับผมดีกว่าปล่อยผมไม่สวยหรอกนะอย่าไปรับผมนะ รับผมจะตาย เอาจริงๆ รับผมแบบธรรมดาเลย
ตอนไปบิณฑบาตเนี่ยยังผมนอนเหมือนกับผมกับเซิงอยู่
เอามันเหมือนผมก็เป็น คนมันแต่ก่อนมันรับนี้มันดูสวยกว่า
ถ้าปล่อยแบบนี้มันเหมือนกับผมกับเซิง
เออ มา ยังไงไม่ดีไหมรถใหม่ ไม่จะได้
ถูกจังหวัดยัง บอกจังหวัดยัง
สามงวดแล้วจ้า
ได้สามงวดแล้ว
สามตัวตรงๆกับบ้านอ่ะสามตัว
ไหนเนี่ยนะ
ข้างในกับอกโต๊ะ รอบนี้ละค่ะ วันนี้ได้ไปได้ไปเขาแล้วค่ะ ก็เลยว่าดีแล้วค่ะ ควร
วางเลยคำสอน
เอาไหวจ้า ขอไหวจ้า ไปบ้าน
เนี่ยตั้งแต่เป็นนี่กี่ปีนะ
เป็นเมษาปีแล้วค่ะ
นั่นไม่ได้ล้มเลยนะแบบว่า ที่ปวดหลังอะไรเนี่ย แขนนี่แขนซ้ายเนี่ย
สันหลังมันยังเหมือนเดิมค่ะ
ที่นั่นแหละ
กระดูกคอแตกกระดูกหลัง
พรที่มานี่แหละ2 ปีแล้วเป็นเรื่องของที่ ยังต้องยก เร็ว เร็วนะ ไม่บอกว่ามันจะหายจริงๆ
โอ้อาจารย์มะม่วงมาให้อาจารย์
อ๋อลุงจะปินเหรอจะปินเหรอมาเหรอ ปี